เตียงโอเคครับ
<laughs> แล้วทำไมมือเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นนั่งได้ ยืนได้พอดีนะ เขามีอุปกรณ์ให้ด้วยนะเธอ นี่นะคะ มีโฟมลอยตัว มีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะ
แม่เคยดูนะ
อันนั้นน่าจะลึก นี่แล้วก็มีสระนู้นอีก เด็กๆกำลังว่ายน้ำ ต้าเห็นแม่น้ำไหมลูก ตรงนั้นเป็น
มามามา
<laughs> เขามา เขาไม่ข้ามมาหาเราหรอก เขาเล่นสระผู้ใหญ่
แม่ใครยัง
ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ยาวไปถึงนู่น แล้วก็มีสระตรงนี้
อย่าเกรงอย่าเกรงกลัว
ความสูงก็คือเด็กโต ส่วนอันนู้นจะเป็นความสูงของ อันนี้เด็กเล็ก ตอนนี้พ่อลูกกำลังเล่นน้ำกันนะคะ สนุกสนุก <laughs> หุยระวังนะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นสระผู้ใหญ่นะคะ เด็กก็จะจมได้ มาพักผ่อนนะคะ ที่โรงแรมโคโค่อัมพวา ด้านนั้นจะเป็นท่าเรือด้วยนะคะ ตรงตรงนั้นนะคะ น่าจะมีเรือมาเทียบท่า
หน้าเหวอเลยตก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 
ใช่
ดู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 เก่งหน้านักมวย
ให้ให้ผิงใส่อันนี้ได้นะ
ดูดูเก่งเก่งเก่งเป็นนักมวยเลย
เนี่ย เออ
Front no back
อันเนี้ยไม่ต้องพยุงแขน อันนี้จะเป็นพยุงไม่ใช่
เอาใส่แขนใส่แขน
ใส่ข้างหลังสิคะลูก
เออใส่ใส่แขนใส่
ไหนมาดูที่ข้างหลังหรือข้างหน้าน่ะ เราก็ใช้บริการของเสื้อชูชีพที่โรงแรมนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากับป๊าอย่าอย่าแต่ตามมา
พอดีเลยอ่ะ
อย่าตามทำให้มันตกใจ
พอดีทั้งคู่เลยเนาะ
อ่าแล้วก็อยู่ตรงนี้ใจเย็นก่อนนะได้ก่อนนะ
เป็นความบังเอิญนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเด็กที่ไหนแล้ว
ไว้หน่อยแอร์หลับเลยนะ
อืม
มีสั่นเลยว่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
มาดูจบกันสิ
โอ้ยผมผม <laughs> ดูดูสภาพ อืม สวิงลูก มันจับพวงมาลัยแน่นเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนจะได้เห็นสิ่งนี้
การบาปนะคะ
พ่อพ่อตีกลองไง นานนานนานสู้กันแล้ว
แม่ทำให้หน่อยสิ
ทำอะไรลูกอ้าว
อุ้ยขอโทษค่ะ
มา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  ล็อก โอเค
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อย
<laughs>
ปล่อยแล้ว
ปล่อยมือ ปล่อยมือลูก
ปล่อย
เล่นอีกแป๊บนึง เราจะไปทานข้าวกันแล้วค่ะ
นะคะ
ค่ะ มาถิงอันมา แกะออกลูก
ป๊าป๊ามามาสู้กันหนูไหม
ถิงอันเหนื่อยแล้ว
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเอาไปเก็บให้เขา
อันนี้ของป๊าคือสีสีเขียวอะไปเอาไปอีกอันนึง
อืม ที่นี่มีอุปกรณ์ให้เยอะมาก เรามาเดินตลาดอัมพวากันนะคะ ดูคนนี้เล่นน้ำเสร็จเป็นยังไง ยิ้ม ยิ้มก่อนแล้ว ฮาหนิง <laughs> อ่ะป่ะป่ะป่ะจูงมือจูงมือ ไหนอยากวันนี้จะกินอะไรลูก กินอะไรเปล่า บอกแม่ลูก ขนมขนม ข้าว
มาเดินมาป้ามา
อ่ะ
มาเดินมาเดินมาเดินมา
ถั่วทอด เดี๋ยวเขาจะปิดร้านแล้วนะ จะกินอะไรปลาทูต้มเค็ม <laughs> ค่ะเฮ้ยเสื้อช้างเสื้อช้าง
มาเดินมาเดินปล่อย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 ลูกปล่อยลูก
มีของกินเพียบเลย ปลาทูเต็มเลย มีทั้งปลาทูต้มเค็ม ปลาทู ปลาทูเค็ม เรากำลังข้ามสะพานไปตรง นี้นะคะ
อะไร
ตลาดน้ำอัมพวา
โอ้ดูร้านอาหารทางนี้ก่อนไหมมันจะเยอะทางเนี้ย
คนเยอะเห็นไหมเดินเร็ว ปลาทูต้มเค็ม
นี่ก็ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เยอะอยู่
ลูกชิ้นหมู ถ้าเดินริมๆนี้ลูกให้เขาเดินสวนกันได้ค่ะ เนี่ยปลาทู สีสันสดใสอ่ะ ห้าร้อยแปดเหรอ ต้าปืนปืน
ปืนไม้
อืม เท่เลย เอายิงได้ยิงได้ เออ น่ารักไง
ใส่หนังยางไงลูกใส่หนังยาง
อ๋อเหรอ ไปเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงครับ เออ น้ำเขาบอกว่าน้ำมันขึ้นไง ไอติมก็ล่าน่าทานจังเลยนี่อย่างนี้นะคะ ส้มตำพอ
อุ้ยกินแบบ
ตำถาดค่ะ เฮ้ยชุดนี้น่ารัก เฮ้ยน่าซื้อให้น้องตาสักชุดนะเนี่ยเอ้ยชุดนี้น่ารักนะเนี่ย เออตาใส่ได้นะน่ะ แม่ยังไม่เคยซื้อไอ ชุดช้างอะชุดช้างให้ต้าเลย ไก่ย่าง ค่ะ ข้าวเกรียบปลาทู นี่ไง สนใจไหมข้าวเกรียบปลาทู บัวลอยค่ะ แหนมไป เรามาเดินเที่ยวตลาดน้ำกัน รู้ไหมลูก เดินเที่ยวตลาดน้ำเนี่ย ตลาดน้ำอะไร ตลาดน้ำอะไรอะอัมพวาปั้นคลิปนี่ถั่วทอด แปดสิบ ฮะ เอาหนูเดินริมนี้ดิ หนูให้เขาสวนเออ หนูตามนางงามนำไปเลย แม่ค้าเขาอัธยาศัยดีไง เธออยากกินเป็นต้มยำไหม อยากกินเป็นต้มยำไหมร้านนี้เป็นต้มยำ ไง
ไปแล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ยน้ำขึ้นเห็นปะ
เออนี่มันออกแม่น้ำไปเลยนู่นไปทางนู้นเลยอะ
เออ ถ้าเขาล่องเรือไปชมหิ่งห้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เนี่ยเนี่ยใช่ต้องไปคันทางนั้นแหละ
วิหางเรือ
นี่ที่เขาขับสวนกันไปสวนกันมานี่เขาต้องเก่งมากเลยนะเนี่ย
เจ็ดโมงถึงสิบโมงค่ะ นั่งข้างใน ตรงไหนก็ได้ ที่มันไม่วุ่นวายกัน
ให้มันนั่งริมนอกกระจกไม่ต้องนั่ง
แมมแมมวันนี้กินอะไรลูก ข้าวต้มไหม ไม่กิน กินอะไร หิวยัง หิวข้าวไหมคะ บุฟเฟ่ที่นี่จะมีน้ำตาลสดด้วยนะคะ อันนี้เป็นสีฉลากชมพูเหมือนจะเป็น เขาเขียนว่า น้ำตาลสดกับโคโคนัทนะคะ รสชาติอร่อย หวานน้อยนะคะ สีก็จะแบบขาวๆ ในห้องเขาก็มีบริการสองขวดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ แล้วก็เบรคฟาสต์ก็คือประมาณนี้ เด็กๆก็ทานได้อะ มีข้าวต้ม มีสลัด
ให้ยืดไปก่อนแล้วขอ
มียาคูไว้ให้เด็กๆทานด้วยนะคะ มีคนเริ่มมาเต็มห้องอาหารแล้วนะคะ สามารถไปนั่งข้างนอกได้ เพราะข้างในเริ่มเต็มแล้ว ข้างนอกจะเป็นสระว่ายน้ำที่เราว่ายกันเมื่อวานนี้ <laughs> อ้าวมอมมอมทำมอมมอมหน่อยมอมมอมหน่อยเร็ว อืม <laughs> หนูทำปาก กินเยอะๆเลยจะได้ไปเละไปออกกำลังกายกันต่อนี้เราย้ายมาทานอาหาร
ตอนนะ
ตรงสวนน้ำนะคะ เพราะว่าน้องต้าหนิงเขาอยากลงสระ เราก็เลยย้ายมุมมานั่งข้างนอกนะคะ ส่วนผิงอันไม่ได้ลงนะคะ ตอนนี้ลงแค่เมื่อวาน ก็เลยกินอะไรกินขนม อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มยัง
ส่วนป๊าป๊าไปเล่นฟิตเนสด้านหลังนะคะ
อ่า กินต่อเลย งำงำงำอืมอร่อยไหมครับ อร่อย แล้วก็มีโอวัลตินด้วยนะ นี่ อาจุ่มนิด โอ้โห มือ <laughs> คิด คิดว่าจะจุ่มนิดเดียวนะคะ อ่ะ หนู มืออยู่ไหน เดี๋ยวเช็ดปากก่อนดีกว่า เช็ดปากนิดนึง อ่ะ เช็ดมือนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปล้างนะคะ เออ เช็ด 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 อืม อืม เช็ดโต๊ะด้วย โอ้โห ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยค่ะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ ผิงอันกำลังกินขนมปังอยู่ค่ะ
ป้อนหน่อย
ได้ค่ะ เอาอะไร เอา เอาสับปะรดหรือเอาเอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลต โอเคมวม
เอา
นมด้วย ไปค่ะ ออกไปค่ะ อุ้ยข้างนอกลมแรงดีจังเลยค่ะ นี่ป๊าป๊าไปเล่นฟิตเนสนะคะ ในนี้ เขาจำกัดอายุด้วยนะ ต่ำกว่าสิบห้าปีห้ามเข้านะคะ นี่ ไปไหนคะ นี่ไงนี่ไงป๊าป๊าค่ะ
ป๊าเปล่า
น้ำตาลสดแพ็คละแปดสิบบาท นี่ขึ้นมาเลย นี่ไงน้ำตาลสดเป็นแพ็ค พี่โคโค่สนุกไหมต้าเหนียงมาอีกไหม
เฮ้ยมันเจ็บแล้วล่ะ
หืมมาอีกไหมลูก
นี่มาดูหลังหน่อย
<laughs>
เย้
เออไป วัดจุฬามณียินดีต้อนรับค่ะ อ่า <laughs> ดูเด็กๆ เย่ดูหน้าไม่ค่อยพร้อมอ่ะ เล่นน้ำเหนื่อยเนาะเด็กๆอ่ะ ดีใจไหมได้มาเที่ยวที่นี่ ขอให้เป็นปีที่ดี อ่าชอบรถ on tour อ่ะ
อยากลงเลยกลัว
อืม เย้ <laughs> เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ ท่านเธอต้องไหว้ ก่อน เอ่อไหว้สององค์ จะมีองค์ที่เชื่อมด้วยเธอแบบว่า เธอเธอนึกถึงพระพิฆเนศปะพระพิฆเนศจะมีหนูอยู่ข้างกาย เหมือนกับเราต้องสื่อทางหนูอะไปถึงพระพิฆเนศอะอันนี้ก็เหมือนกัน เขาเรียกว่าจำชื่อไม่ได้อะท่านจะมีองค์ที่นั่งอยู่ข้างๆล่างอะ เดี๋ยวเธอดูแล้วกันเราจำชื่อไม่ได้ อันนี้มีที่เช่าบูชานะคะ เช่าแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณี เป็นท้าวเวสสุวรรณลูกไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
นี่มันต้ององค์องค์เชื่อมองค์นี้ปะใช่ปะ ไม่ใช่ ใช่
เนื้อเงินแท้นะฮะ ทรงจำปีเล็ก รุ่นเสกโรงงานค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองพยันปีห้าเจ็ดจุฬามณีกำไรนะครับทำบุญ หนึ่งพัน บาทก็นะครับของวัดจุฬามณี ท่านสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาที่กองบริการได้เลยนะครับมาชมวัตถุมงคลกันก่อนนะเป็นการทำบุญนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคล
ไม่ใช่เขาถามว่าขอได้ไหม ขอไอ้ตัวเล็ก ไม่ใช่ เขาคุยกับลูก
มอบกลับคืนไปติดตัวได้นำไปบูชาที่บ้านนะครับส่วนใครที่อาจจะทำบุญต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น
เทียนสีประจำวันเกิดนะคะ เด็กๆ นี่เขาแล้วก็เทียนสีประจำวันเกิดมาปักตรงนี้ค่ะ ง่ายๆ มีหลายสีเลย อะไรคะลูก พุ่มกุหลาบพุ่มละห้าสิบ เป็นพุ่มๆแบบนี้ แล้วก็มีกระเช้า กระเช้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาท เพื่อการจำปีเสี่ยงโชคนะฮะหรือว่าจะทำบุญเป็นปราสาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อแท้นะฮะ ทรงจำปีเล็ก รุ่นเด็กปราสาท หรือว่าจะเป็นกรอบใหญ่เลยพยานนะของนะฮะหรือท่านจะทำบุญมากกว่าเหรียญรอบไปที่อื่นเยอะแยะมากมายและวัตถุมงคลของทางวัดจุฬามณีกำไรนะครับทำบุญหนึ่งพันบาทก็
ว่าไงคะ
สามารถเลือกได้นะครับที่กองบริการได้เลยตอนนี้ก็จะมีทำบุญซื้อที่ดินสร้างสะพานเป็นทางเข้าใหม่นะครับของวัดจุฬามณี
อืม
ท่านสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาที่กองบริการได้เลยนะครับมาตรง วัดจุฬามณีนะครับ
อ่ะเดินลงมาลูก
แม่รู้ไหมถ้าทองติดมือหนูอ่ะหนูจะเอาไปไปนะคะ
เหรอคะ แล้วแต่เลย
ไป
ถ้าของเธอไม่เป็นน่ะทำไมของเธอไม่เป็นน่ะ
คนไม่รู้เรื่องรู้ราวในขนาดนี้ เธอโตขนาดนี้แล้วเธอไม่รู้เราใส่กระเป๋านี้ไว้ไง
นั่งลงค่ะ นั่งลงลูก ผิงอันนั่งลงค่ะ เออ
มี number ให้ด้วยนะครับ มี number ทั้งหลังเหรียญเผื่อที่ปู่จะให้โชค